ที่ศรัทธานะฮะแล้วก็ศึกษาชื่นชอบพระสมเด็จท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพาไปดูเรียกว่าเปิดหีบเปิดกรุกันเลยครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ทางผอ.ฟ้าพรทิพานะครับได้ทำพิธีเปิดหีบโบราณ4หีบด้วยกันนะครับเพื่อสนับสนุนการสร้างโบสถ์ให้กับพระสงฆ์เมื่อวันที่3เมษายน68ที่พิพิธภัณฑ์พระสมเด็จที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ โดยมีท่านน้อมพงษ์กัญจนานุกรช่างภาพส่วนพระองค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 มาร่วมเปิดหีบด้วยนะครับซึ่งมอบให้กับหลายวัดเลยนะฮะเปิดหีบเสร็จปั๊บก็มอบ ให้กับวัดบ้านบุ่งโพงามที่พิจิตรวัดระฆังจังหวัดพิจิตรวัดรัตนคูหาอุดรธานีวัดชาปิยราชอุดรธานี วัดโคกคึมชัยภูมิวัดมงคลเขตจังหวัดพิจิตรนะฮะก็มีพระสงฆ์เนี่ยท่านมารับการถวายเนี่ยนะฮะรวมแล้ว 5,000 องค์ผอ.ฟ้าเนี่ยเปิดโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ทั่วไทย 108 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยแด่บุรพมหากษัตริยาทุกพระองค์นะครับและถวายแด่กรมสมเด็จพระเทพเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพอีกด้วยนะครับเดี๋ยวฟังเสียงฮะ
ที่มาก็คือมาให้กำลังใจผอ.ฟ้า แต่พอดีมาเจอเปิดหีบพอดีผอ.ฟ้าก็เลยถวายอีก200องค์ ครั้งแรกที่มาก็คือถวายไป500องค์ ส่วนตัวอีก100องค์ เอาไปสร้างห้องน้ำทางวัดได้จัดปริวาสกรรม และทีนี้ห้องน้ำมันขาดแคลนจะห้องน้ำไม่พอ พระมาเข้าปริวาสกรรมประมาณ100กว่ารูปจ้ะญาติโยมสนใจก็ไปติดต่อได้ที่วัดโคกคึมได้เลย หรือซึ่งทางวัดก็จะได้นำปัจจัยไปสร้างวัดจะเริ่มสร้างก็คือจะเอาฤกษ์ปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์อนุโมทนาบุญล่วงหน้านะโยม ขอเจริญพรขอบใจโยมผอ.ฟ้ามากที่เป็นตัวแทนสร้างความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนา
คนดีไม่ทิ้งความดี ความดีก็ไม่ทิ้งคนดีเช่นเดียวกัน นะกิตติศัพท์ของผอ.ฟ้าได้ช่วยเหลือสังคมสิ่งไหนที่ต้องการความช่วยเหลือนะผอ.ฟ้าเนี่ยก็ได้ไปช่วยเป็นประจำนะพระอาจารย์ก็ได้ยินกิตติศัพท์นะก็ได้มีโอกาสได้ยินได้ฟัง ถือว่าเป็นคนที่จิตใจงามเต็มไปด้วยบุญด้วยกุศลน่าอนุโมทนากับผอ.ฟ้าขอให้ผอ.ฟ้าพร้อมทั้งคณะเป็นผู้ที่มีความสุขความเจริญแล้วก็ แคล้วคลาดนะปลอดภัย จากหมู่มารแล้วก็เป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงอุปสรรคอะไรต่างๆก็อย่าได้เบียดเบียนขอให้มีความสุขความเจริญนะ
สำหรับโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่นะฮะตอนนี้เปิดรับสมัครทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชมย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะก็มาร่วมสร้างบุญได้นะฮะติดตามรายละเอียดได้ Facebook ฟ้าให้ทีวีนะครับ
ค่ะ